ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะนำพาทุกท่านนะครับ มารับชม BMW Series 6 GT นะครับ รถคันนี้เนี่ยมาพร้อมกันกับตัวระบบ Infotainment แบบ ID7 นะครับ เราได้ทำการติดตั้งตัวกล่อง Android นะครับ ไม่มีการรื้อรถเสียบเข้าที่ตำแหน่ง USB อย่างเดียว โดยที่ตัวนี้เนี่ยยังคงสามารถใช้งานเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ตามปกตินะครับ จากนั้นเนี่ยเราเพียงแค่ทำการ Connect ตัวระบบเข้าไปนะครับ ใช้ทัชสกรีนเดิมโรงงานสั่งงานได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเล่น อันนี้จะเป็นหน้าโฮมเขานะครับ สามารถที่จะทำให้จอติดรถเราเนี่ยกลายเป็นจอ Android ได้เลยนะครับ เพียงแค่ให้เรามีสัญญาณอินเทอร์เน็ต อย่างตอนนี้เนี่ยมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้ามานะครับ เราก็สามารถที่จะใช้งานได้เหมือนแท็บเล็ต1ตัวละนะครับ ทีนี้เนี่ยการที่ผมนำรถออกมานอกสถานที่แบบนี้ เพื่อต้องการอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นถึงลักษณะการใช้งานจริงนะครับ ว่าการใช้งานจริงๆเนี่ยบนท้องถนนนะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตต่างๆ สัญญาณ GPS ที่นำยิงสัญญาณขึ้นดาวเทียมต่างๆเนี่ยเขาใช้งานได้จริงไหม ความเสถียรของผลิตภัณฑ์เป็นยังไง เมื่อเวลาที่อยู่บนท้องถนนจริงนะครับ อ่ะทีนี้การใช้งานต่างๆเนี่ยมันก็จะมีแอปพลิเคชันแบบนี้ เราสามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยผ่านหน้า Play Store ได้เลยนะครับ นี่ครับ มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ล็อกอินตัวตนเข้าไป ต้องการจะโหลดแอปพลิเคชันอะไร โหลดเข้ามาเก็บไว้ที่ตัวจอได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ อย่างณตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมโหลดเข้าไปก็จะมี True ID มีดูทีวีออนไลน์ AIS Play Joox YouTube Music นะครับ มี YouTube ปกติ มี Netflix นะครับ Google Map นะครับ Disney Hotstar นะครับอ๋อตัวนี้จะมี Equalizer สำเร็จรูปด้วยนะครับ สามารถปรับแต่งเสียงได้นะครับ และนี้จะเป็นหน้าโฮมเขา เราสามารถตั้งเป็น Hotkey นะครับ แอปพลิเคชันตัวไหนใช้งาน ทีหน่อย เราก็นำมาไว้ตามตำแหน่งตรงนี้ได้นะครับ อ่ะทีนี้เราก็มาดูการใช้งานครับโทษครับ Google Map ครับ ในการค้นหาเนี่ยก็จะมีทั้งคีย์บอร์ดภาษาอังกฤษ แล้วก็คีย์บอร์ดภาษาไทยนะครับ สามารถ Search ค้นหาได้เลยเช่น นะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาละ ต้องการจะไปปุ๊บก็กด Start นะครับ เขาก็จะคำนวณเส้นทางให้เรา
Head east. Then turn right.
เพิ่มเสียงลดเสียงจากปุ่มกดบนพวงมาลัยได้นะครับ Gesture Control ยังคงใช้งานได้ตามปกตินะครับ สมมุติตรงนี้เราต้องการจะไปปุ๊บเราก็เปิดค้างไว้ก็ได้ เขาก็จะ minimize มาเป็น pop up อยู่ที่มุมล่างด้านซ้ายด้านขวาของตัวจอนะครับ ถ้าไม่ต้องการเราสามารถที่จะเลือกปิดลงไป ได้นะครับ ถัดมาครับ YouTube ครับ สามารถที่จะเล่น ได้ตามปกตินะครับ อันนี้เป็นโฆษณานะครับ skip โฆษณาครับ ก็จะเป็น YouTube ปกติละ เพิ่มเสียงลดเสียงปุ่มกดบน พวงมาลัยได้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะทำ PIP ได้นะครับ เราก็เลือกเข้าตรงนี้ นะครับ ถ้าเราต้องการจะ split screen หรือจะทำ PIP นะครับ เราก็เลือกแอปที่เราต้องการ เช่น Google Map กับ YouTube นะครับ นำทางก็นำทางไป เล่นวิดีโอคลิปก็เล่นไป นะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเขาจะตัดเสียงเองอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องการละเราก็สไลด์ออกนะครับ ใช้งานไม่ยากนะครับ ทีนี้เนี่ย ตัวอื่นๆนะครับ Netflix ก็ดีนะครับJOOX Spotify ก็ดี พวกนี้เนี่ยเราจะต้อง แสดงตัวตนเข้าไป Login Sign in Account แล้วก็ Password นะครับ เหมือนที่เราใช้ในโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนในชีวิตประจำวันทั้งหมดเลยนะครับ ดูทีวีออนไลน์ครับ ผ่าน AIS Play ครับ เข้า Live TV นะครับ จากนั้นเนี่ยสัญญาณหรือว่าช่องเนี่ยจะขึ้นมาที่แถบทางด้าน ซ้ายมือเรา เนี่ยครับ ต้องการเข้าช่อง 3 ก็กดช่อง 3 นะครับ Full Screen ได้นะครับ นี่
ใช่ค่ะ เป็นยาโบราณนะคะ แล้วช่วงหลังนี้ได้รับความนิยมในฝั่งตะวันตกเมื่อไม่กี่ปี
อันนี้คือสเกลจริง นะครับ
Turn left. Then turn right.
เห็นไหมครับ ถ้าเราตั้งปลายทางอยู่ เขาจะพูดขึ้นมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายังไงนะครับ Google Map ก็ยังคงทำงานตามปกติของเขานะครับ นอกนั้นเนี่ยจริงๆเบสิกหลักๆของตัวระบบตัวนี้ แทบไม่มีอะไรเลย นะครับ การติดตั้งไม่ต้องรื้อรถนะครับ เสียบเข้าไปใช้งานได้เลย จะถอดเข้าถอดออกเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำงานควบคู่กันกับตัวระบบของตัวรถได้ด้วยนะครับ เช่น ดูวิดีโอคลิปอยู่นะครับ ผมเข้าเกียร์ถอย นะครับ ภาพกล้องทำงานเสียงยังออกปกตินะครับ เดินหน้านะครับ เคลื่อนที่ นะครับ เนี่ยครับก็ตัดกลับ นะครับ ผมอยากให้เห็นด้วยว่ารถเคลื่อนที่นะครับ ภาพไม่ตัด นะครับ เมนหลักๆของตัวระบบตัวนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ผมขอจบรีวิวเจ้าตัว 6GT นะครับในการติดตั้งตัวกล่อง Android นะครับในระบบของ Infotainment BMW ที่เป็น ID7 ของรถคันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามผลงานของ 2DINTHAILAND ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ 0816326566 ครับ หรือเข้าไปรับชมผลงานอื่นๆนะครับ Facebook Fanpage YouTube Channel 2DINTHAILAND ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณครับ